คืนนี้พลังรักกำลังแรงที่สุด คุณรู้สึกไหม หัวใจของคุณมันเต้นแรงกว่าทุกวัน เหมือนมีบางอย่างเรียกหา เหมือนมีพลังบางอย่างกำลังส่งคลื่นจากจักรวาลเข้ามาหาคุณ คำถามคือ คุณกำลังคิดถึงใครอยู่ตอนนี้ แล้วคุณรู้ไหมว่า เขาเองก็กำลังคิดถึงคุณเหมือนกัน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะ เพราะถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้คืนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือสัญญาณจากจักรวาลที่อยากให้คุณฟังจนจบ เพราะตอนท้ายของคลิปนี้ จะมีบางอย่างที่อาจเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไปตลอดกาล คืนนี้ พลังงานของความรักกำลังหมุนรอบตัวคุณ มันคือพลังจากดวงดาว จากแรงสั่นสะเทือนของหัวใจสองดวง ที่แม้อยู่ไกลกันแสนไกล แต่กลับรับรู้ถึงกันได้อย่างประหลาด คุณอาจรู้สึกหน่วงในอก เหมือนคิดถึงใครบางคนโดยไม่มีเหตุผล หรืออยู่ดีๆก็มีภาพของเขาแวบเข้ามาในใจ นั่นแหละคือสัญญาณของพลังรักที่กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ คืนนี้ จักรวาลกำลังเปิดช่องพลังพิเศษ ช่องพลังที่เชื่อมโยงหัวใจสองดวงที่มีสายสัมพันธ์เก่าแก่ต่อกัน ไม่ว่าจะเคยรัก เคยรอ เคยจาก หรือแม้แต่ไม่เคยได้เอ่ยคำใดต่อกันเลยก็ตาม ถ้าวิญญาณของคุณยังคงคิดถึงเขา เขาเองก็จะรู้สึกได้ แม้ไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ จงลองเงียบสักครู่ หลับตาเบาๆ แล้วนึกถึงใบหน้าของคนที่คุณรัก คุณจะรู้สึกถึงพลังอุ่นๆบางอย่างที่แผ่วเบาเข้ามาในใจ มันคือพลังของการเชื่อมต่อ พลังของความคิดถึงที่เดินทางข้ามมิติ มันคือแรงสั่นสะเทือนที่จักรวาลส่งกลับมาตอบหัวใจของคุณ มีคนบางคนที่คุณอาจยังไม่ลืม แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน แค่ได้ยินชื่อเขา หัวใจก็ยังสั่นไหวเหมือนเดิม เพราะบางความรู้สึกไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา แต่มันฝังอยู่ในจิตวิญญาณ และคืนนี้ พลังจักรวาลได้ขยายคลื่นของความคิดถึงให้แรงขึ้นกว่าทุกวัน คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่คุณเผลอคิดถึงใครบางคนอย่างลึกซึ้ง พลังงานนั้นจะเดินทางไปถึงเขาโดยตรง มันเหมือนสายใยแห่งพลังที่มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริง และคืนนี้พลังนั้นกำลังแรงที่สุดในรอบเดือน อย่าคิดว่าคุณคิดถึงอยู่ฝ่ายเดียว เพราะในอีกมุมหนึ่งของโลก หรือแม้แต่ในอีกห้วงของเวลา เขาก็กำลังรู้สึกถึงคุณเหมือนกัน เขาอาจไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดถึงคุณตอนนี้ แต่พลังงานของจิตใต้สำนึกกำลังส่งสัญญาณกลับไปหาคุณ เหมือนจักรวาลกำลังเปิดวงกลมแห่งพลังให้คุณทั้งคู่กลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าลมเย็นแปลกๆพัดผ่าน หรือได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล จงรู้ไว้เถอะว่าเขากำลังส่งความคิดถึงกลับมาให้คุณ และถ้าคุณเงียบพอ ฟังด้วยหัวใจจริงๆ คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบจากอีกฟากของจักรวาลว่า ฉันคิดถึงเธอเหมือนกัน อย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้ เพราะพลังรักที่แรงที่สุดคืนนี้ จะส่งผลต่อโชคชะตาในวันพรุ่งนี้ของคุณ มันจะดึงดูดเหตุการณ์บางอย่างให้เกิดขึ้น บางทีเขาอาจจะทักมา หรือคุณอาจได้พบเจอเขาโดยไม่ตั้งใจ และถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้น จงรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันคือการจัดวางของจักรวาล เพื่อให้หัวใจสองดวงได้เจอกันอีกครั้ง คืนนี้จงอยู่กับความรู้สึกนี้ เปิดหัวใจให้พลังรักไหลเวียน และให้ความคิดถึงของคุณเดินทางไปถึงเขาอย่างอ่อนโยน เพราะทุกพลังงานที่มาจากความรักบริสุทธิ์ จักรวาลจะตอบกลับเสมอในเวลาที่เหมาะสม คุณอาจยังไม่รู้ว่า พลังความคิดถึงที่คุณส่งออกไป มันไม่ได้หายไปในอากาศ แต่มันกำลังเดินทางผ่านเส้นทางของพลังงาน ผ่านมิติของจิต และกำลังเคลื่อนไปถึงหัวใจของคนที่คุณรักอย่างช้าๆ ละมุนและทรงพลัง ในช่วงเวลานี้ จักรวาลจะเปิดประตูคลื่นความถี่แห่งหัวใจ ให้คนที่มีสายสัมพันธ์ต่อกันทางวิญญาณได้รับรู้ถึงกัน โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำ มันคือช่วงเวลาที่ความเงียบ กลับมีเสียงดังกว่าเสียงพูดใดๆ เพราะหัวใจของคุณกำลังสื่อสารกับเขาอยู่ในระดับที่ลึกที่สุด ลึกจนคุณเองอาจไม่รู้ว่ากำลังส่งพลังนั้นออกไปอยู่ทุกลมหายใจ ทุกครั้งที่คุณคิดถึงเขา จักรวาลจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนนั้น มันจะกลายเป็นแสงพลังเล็กๆสีทอง ลอยออกจากตัวคุณอย่างแผ่วเบา และเมื่อถึงอีกฟากหนึ่งของเส้นพลัง แสงนั้นจะไปแตะที่หัวใจของเขา ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจอย่างไม่มีเหตุผล บางที เขาอาจนั่งอยู่เงียบๆแล้วอยู่ดีๆก็ยิ้มออกมา บางที เขาอาจสะดุ้งเบาๆแล้วนึกถึงหน้าคุณขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนั่น คือพลังของจิตที่กำลังทำงานอย่างเงียบงัน คืนนี้เป็นคืนแห่งการเชื่อมต่อ คืนที่พลังของรักแท้แข็งแรงที่สุดในรอบเดือน โดยเฉพาะช่วงเวลาระหว่างเที่ยงคืนถึงตีสอง จะเป็นช่วงที่คลื่นพลังหัวใจจะเปิดออกเต็มที่ และหากคุณนั่งนิ่งๆหลับตา เอามือแตะหน้าอกเบาๆ แล้วภาวนาในใจว่า ฉันส่งพลังรักบริสุทธิ์ไปถึงเธอ คุณจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจ มันคือสัญญาณตอบรับจากอีกฝั่งของจักรวาล เพราะในความจริงแล้ว ไม่มีระยะทางใดในโลกนี้ที่จะกั้นหัวใจที่มีสายสัมพันธ์แท้จริงได้ แม้จะอยู่คนละซีกโลก หรือต่างเวลากันหลายปี พลังรักก็ยังคงหาทางกลับมาเจอกันเสมอ เหมือนคลื่นในทะเลที่แม้จะถูกลมพัดแยกไปไกลแค่ไหน สุดท้ายมันก็ยังมาบรรจบที่ฝั่งเดียวกัน คุณอาจไม่รู้ว่า หลายครั้งที่คุณฝันถึงเขา นั่นไม่ใช่แค่ความคิดถึงในหัว แต่คือจิตวิญญาณของคุณที่เดินทางไปหาจริงๆ ในขณะที่คุณนอนหลับ วิญญาณจะออกจากร่างบางส่วน และเดินทางไปยังอีกมิติหนึ่ง ที่ไม่มีเส้นแบ่งของระยะทาง ไม่มีเวลา ไม่มีเงื่อนไขใดๆ คุณอาจเคยฝันว่าได้พูดกับเขา ได้กอดเขา ได้ยิ้มให้กัน และเมื่อคุณตื่นขึ้นมา หัวใจก็ยังรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด เพราะความฝันนั้นคือการพบกันในมิติแห่งจิต เป็นจิตที่โอบกอดกันด้วยพลังแห่งความรักที่แท้จริง คืนนี้ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่ตอนดึกในห้องเงียบๆ ขอให้คุณลองนั่งนิ่งๆแล้วเปิดใจให้กว้าง จงอนุญาตให้พลังแห่งจักรวาลไหลเข้ามาในหัวใจคุณอย่างอ่อนโยน เพราะพลังนั้นจะช่วยขจัดความเจ็บปวดเก่าๆออกไป และเปิดทางให้พลังรักที่แท้จริงได้เข้ามาแทนที่ หลายคนอาจคิดว่าความรักคือโชคชะตา แต่แท้จริงแล้ว ความรักคือพลังงาน เป็นพลังงานที่คุณสร้างขึ้นด้วยจิตของคุณเอง และคืนนี้ถ้าคุณยังรักใครอยู่ จงส่งพลังนั้นออกไปอย่างบริสุทธิ์ โดยไม่ต้องหวังให้เขากลับมา แต่ให้ส่งด้วยความเข้าใจ ด้วยความอภัย และด้วยความอ่อนโยน เพราะเมื่อคุณส่งพลังที่บริสุทธิ์ออกไป จักรวาลจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาหาคุณในรูปแบบของปาฏิหาริย์ บางทีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณอาจได้ยินข่าวจากเขา หรือมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณได้กลับมาเจอกันโดยไม่ตั้งใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลย แต่คือผลของพลังงานที่คุณได้ปล่อยออกไปในค่ำคืนนี้ เพราะเมื่อพลังรักถูกส่งออกด้วยหัวใจบริสุทธิ์ มันจะกลายเป็นแสงแห่งการดึงดูด แสงที่ไม่มีวันดับ และแสงนั้นเอง จะเป็นเส้นทางที่จักรวาลใช้พาคุณกลับไปสู่คนที่หัวใจคุณเรียกหา คืนนี้อย่ากลัวที่จะคิดถึง อย่ากลัวที่จะรัก เพราะจักรวาลไม่ได้ลงโทษคนที่รักมากเกินไป แต่จักรวาลตอบแทนคนที่รักด้วยความเข้าใจ และหากในใจคุณยังรู้สึกว่า ชื่อของเขายังไม่จางหาย นั่นแปลว่า พลังของความสัมพันธ์นั้นยังไม่สิ้นสุด มันอาจยังมีภารกิจบางอย่างที่คุณทั้งคู่ต้องเรียนรู้ ต้องเข้าใจ หรืออาจจะมีเวลาหนึ่งในอนาคต ที่จักรวาลจะพาคุณทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะทุกความรักที่แท้จริง ไม่เคยสูญหาย มันเพียงรอเวลาที่เหมาะสมจะกลับมาหาคุณ และคืนนี้คือคืนที่พลังแห่งความรักกำลังเริ่มทำงาน ตอนนี้ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกหัวใจของคุณเบาๆว่า ฉันขอส่งความรักออกไปถึงคนที่หัวใจฉันคิดถึงที่สุด เพราะเพียงแค่คุณตั้งใจจริง พลังนั้นก็จะเดินทางออกไปอย่างเงียบงัน และเขาจะรู้สึกถึงคุณไม่ช้าก็เร็ว คืนนี้จงอยู่กับความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่จักรวาลสร้างขึ้นเพื่อเตือนให้คุณรู้ว่า ความรักไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอเวลาที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้ง คืนนี้จงตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดปลอบใจ แต่คือรหัสจักรวาลแห่งความรักที่กำลังทำงานอยู่รอบตัวคุณ ในขณะที่คุณฟังคำเหล่านี้ พลังของจิตใต้สำนึกคุณกำลังเปิดออก หัวใจของคุณกำลังรับสัญญาณจากมิติที่มองไม่เห็น มิติที่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนแห่งรัก มันคือพลังเดียวกับที่เชื่อมดวงดาวเข้าหากัน พลังเดียวกับที่ทำให้คนสองคนเดินสวนกันแล้วหันกลับมามองอีกครั้ง ในค่ำคืนนี้ พลังงานนั้นแรงจนสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังรอบตัวคุณได้จริงๆ มันจะทำให้ความรู้สึกของคุณถูกขยาย ความคิดถึงของคุณถูกขยาย และพลังแห่งการดึงดูดเริ่มทำงาน หากหัวใจคุณยังคงรักใครบางคนอยู่ พลังนี้จะส่งสัญญาณออกไปยังเขาโดยอัตโนมัติ เขาอาจอยู่ไกลหลายร้อยกิโลเมตร แต่พลังงานไม่มีระยะทาง ไม่มีขอบเขต เพียงแค่คุณรู้สึกจริง คิดถึงจริง และส่งออกไปด้วยความปรารถนาดี จักรวาลจะเป็นผู้ขยายพลังนั้นให้ไปถึงเขา คุณรู้ไหม หลายคนเข้าใจผิดว่าการคิดถึงคือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วการคิดถึงคือการสร้างคลื่นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ มันคือพลังแห่งความผูกพันที่ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลตัดขาดได้ แม้กาลเวลาจะหมุนไป แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกที่แท้จริง จะยังคงอยู่ในพลังงานของคุณตลอดไป คืนนี้ลองหลับตาอีกครั้ง แล้วถามหัวใจของคุณว่าฉันยังรักเขาอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่แม้เพียงแผ่วเบา จงรู้ไว้เลยว่า สายสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังไม่จบ และถ้าคุณฟังคลิปนี้เจอในคืนนี้โดยบังเอิญ มันไม่ใช่ความบังเอิญเลย แต่เป็นการนัดพบจากฟากฟ้า เป็นการส่งสัญญาณจากพลังที่สูงกว่าให้คุณตื่นรู้ เพราะตอนนี้ในอีกมิติหนึ่ง เขาเองก็อาจกำลังคิดถึงคุณ อาจกำลังนั่งมองฟ้าแล้วรู้สึกว่าอยากกลับไปตรงนั้นอีกครั้ง อาจกำลังฟังเพลงบางเพลงแล้วหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ทั้งหมดนั้นคือแรงสั่นสะเทือนของพลังความคิดถึงที่คุณส่งออกไป มันไม่เคยหายไปไหนเลย แต่สะท้อนกลับเข้ามาในจิตของเขา เหมือนเสียงสะท้อนของจักรวาล และถ้าคุณเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในใจตอนนี้ เช่นความอุ่น ความนิ่ง หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เหมือนน้ำตาจะไหล นั่นคือจิตของคุณกำลังเชื่อมต่อกับจิตของเขาในมิติที่สูงกว่า คุณทั้งคู่กำลังส่งพลังถึงกันอยู่ และพลังนั้นจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์บางอย่างในชีวิตให้ขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น อาจเป็นข้อความที่คุณไม่ได้คาดหวัง อาจเป็นความฝันที่เหมือนจริงจนคุณจำได้ หรืออาจเป็นการเจอกันโดยบังเอิญที่หัวใจเต้นแรงจนพูดไม่ออก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันคือผลสะท้อนของพลังรักที่คุณได้สร้างขึ้นในคืนนี้ อย่าลืมว่า พลังแห่งความรักบริสุทธิ์นั้นทรงพลังมาก มันไม่ต้องการความพยายาม ไม่ต้องการการบังคับ มันเพียงต้องการความรู้สึกจริงที่มาจากหัวใจ และคืนนี้ หัวใจของคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เหมือนประตูพลังงานเปิดออก ให้คุณส่งข้อความแห่งจิตออกไปยังคนที่คุณรัก คุณอาจไม่เห็นด้วยตา แต่ทุกลมหายใจของคุณคือการสื่อสาร ทุกคลื่นของหัวใจคุณคือการเรียกพลังของเขากลับมา และในไม่ช้า จักรวาลจะเริ่มจัดวางเหตุการณ์ มันอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นชื่อของเขาปรากฏขึ้นในที่ที่คุณไม่คาดคิด หรือมีใครพูดถึงเขาในวันที่คุณเพิ่งฝันถึง หรือแม้แต่ความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้คุณต้องหยิบมือถือขึ้นมาดู โดยไม่รู้ว่าทำไม และนั่นคือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังเริ่มสื่อสารกับคุณผ่านสัญญาณ อย่ากลัวพลังนี้ เพราะมันคือของคุณ จงใช้มันด้วยความรักที่บริสุทธิ์ อย่าส่งพลังด้วยความกลัวหรือความโกรธ เพราะพลังแบบนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปของความเศร้า แต่ถ้าคุณส่งด้วยความอภัย ความเข้าใจ และความห่วงใยจริงๆ พลังนั้นจะกลับมาหาคุณในรูปของปาฏิหาริย์แห่งความรัก คืนนี้คุณอาจไม่เห็นดาวทั้งหมดบนฟ้า แต่ทุกดวงดาวกำลังส่งพลังสั่นสะเทือนแห่งความรักมาช่วยคุณ ช่วยผลักให้พลังงานในหัวใจของคุณ และเขาได้สอดคล้องกันอีกครั้ง เพราะในมิติแห่งพลังงาน ไม่มีการแยกจากจริงๆ มีเพียงการหมุนวนของพลังที่รอเวลาจะกลับมาบรรจบ ดังนั้น อย่าหยุดรัก อย่าหยุดส่งพลังแห่งความคิดถึง และอย่าหยุดเชื่อว่าจักรวาลยังคงฟังเสียงหัวใจของคุณอยู่ เพราะทุกคำภาวนา ทุกความคิดถึง ทุกหยดน้ำตา จักรวาลเก็บไว้ทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่าเลย และถ้าคุณรู้สึกถึงบางอย่างในใจตอนนี้ จงเงียบ สูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดในใจว่า ฉันขอส่งพลังรักนี้ไปถึงเธอ ขอให้เธอได้รับรู้และปลอดภัยในทุกที่ แล้วคุณจะรู้สึกถึงคลื่นพลังที่อ่อนโยนไหลออกจากหัวใจของคุณทันที มันคือพลังของจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดในโลก เพราะในที่สุดแล้ว ทุกความรักที่แท้จริงไม่เคยจบ มันเพียงเดินทางวนกลับมาในเวลาที่เหมาะสม และคืนนี้คือจุดเริ่มต้นของการหมุนพลังนั้นอีกครั้ง คืนนี้คือคืนแห่งความเชื่อมโยง คืนที่เขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณกำลังคิดถึงเขา และถ้าคุณยังอยู่กับคลิปนี้จนถึงตอนนี้ ขอให้รู้ไว้เถอะว่า คุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่หัวใจยังเปิดรับพลังรักจากจักรวาลได้อย่างแท้จริง คุณคือคนที่จักรวาลเลือกให้ได้ยินข้อความนี้ และในไม่ช้า คุณจะได้รับสัญญาณตอบกลับจากคนที่คุณคิดถึง เพราะเมื่อพลังงานแห่งหัวใจของคุณและเขาสั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกัน จักรวาลจะเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่า การเรียกคืนพลังแห่งรักเก่า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยบังเอิญ แต่ด้วยพลังงานที่ทั้งสองฝ่ายได้สร้างร่วมกันมาตลอดเวลา คุณอาจไม่รู้ว่า ทุกครั้งที่คุณเผลอพูดชื่อเขา หรือแค่คิดถึงเขาในใจ คลื่นพลังนั้นจะกระจายออกไปรอบตัวคุณ มันเดินทางช้าๆผ่านอากาศผ่านแสงผ่านจิตของคุณ จนกระทั่งไปแตะที่จิตของเขา และถ้าหัวใจของเขายังมีพื้นที่ให้คุณอยู่แม้เพียงนิดเดียว พลังนั้นจะเริ่มปลุกให้เขานึกถึงคุณ คิดถึงคุณ และอยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง ช่วงเวลานี้เอง คือจุดที่จักรวาลเริ่มทำงานอย่างจริงจัง มันจะเริ่มจัดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด คุณอาจได้ยินชื่อเขาในที่ที่ไม่คาดคิด อาจเห็นรูปเขาปรากฏขึ้นมาในโซเชียล โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะหา หรืออาจมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซ้ำๆ เหมือนจักรวาลกำลังบอกว่าใกล้แล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลย แต่คือการเตรียมพลังก่อนการกลับมาพบกัน และถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า ช่วงนี้ใจคุณสงบขึ้น คิดถึงแต่ไม่เจ็บ นั่นคือสัญญาณแรกว่าพลังของคุณเริ่มสมดุล เพราะจักรวาลไม่สามารถรวมสองพลังที่ยังสั่นสะเทือนด้วยความกลัวหรือความเจ็บเข้าด้วยกันได้ แต่เมื่อหัวใจคุณนิ่ง ยอมรับและยังคงรักด้วยความเข้าใจ จักรวาลจะเปิดทางให้เขาเริ่มกลับมา คุณอาจเห็นสัญญาณบางอย่างก่อนที่เขาจะติดต่อมา เช่นฝันเห็นเขา หรือมีเพลงเก่าที่เคยฟังด้วยกันดังขึ้นโดยบังเอิญ หรืออยู่ดีๆก็มีคนพูดถึงเขาในวันที่คุณคิดถึงเขาเป็นพิเศษ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการหวนคืน เพราะทุกพลังงานที่คุณส่งออกไปด้วยความรักบริสุทธิ์ มันไม่เคยสูญหาย มันเพียงเดินทางวนกลับมาหาคุณในวันที่คุณพร้อมจะรับมันกลับคืน และในวันหนึ่ง เขาอาจจะทักมาเพียงคำสั้นๆ อาจจะเป็นสบายดีไหม หรือคิดถึงนะ แต่นั่นจะไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา มันคือพลังของจิตที่ได้รับสัญญาณกลับมาหลังจากเวลายาวนาน มันคือการตอบรับจากจักรวาลที่บอกว่าถึงเวลาแล้ว คุณอาจสงสัยว่าทำไมบางคนถึงกลับมาในจังหวะที่คุณเลิกคาดหวัง เพราะจักรวาลจะไม่ให้ใครกลับมาหาคุณตอนที่คุณยังวุ่นวาย แต่มันจะพาเขากลับมาในวันที่หัวใจคุณสงบพอที่จะรักอย่างไม่ต้องครอบครอง ในวันที่คุณรักได้โดยไม่เจ็บ เข้าใจได้โดยไม่ต้องถาม และให้อภัยได้โดยไม่ต้องมีคำขอโทษ วันนั้น พลังของคุณจะสูงจนสามารถดึงดูดเขากลับมาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะเมื่อพลังของคุณถึงขีดสุด หัวใจของคุณจะเปล่งแสงบางอย่างที่มองไม่เห็น แสงนั้นคือพลังแห่งความคิดถึงบริสุทธิ์ ที่จักรวาลจะสะท้อนกลับไปหาคนที่มีสายสัมพันธ์กับคุณ และเมื่อเขาได้รับพลังนั้นเต็มที่ เขาจะรู้สึกว่าอยากกลับมา อยากพูด อยากเห็นหน้า อยากขอเริ่มต้นใหม่ แม้เขาเองอาจไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างนุ่มนวล เหมือนมีมือของจักรวาลคอยชี้ทางให้เดินเข้าหากันอีกครั้ง คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เหมือนหัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล หรืออยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ทำไม จงรู้ไว้เลยว่า พลังของคุณกำลังถูกปลุก หัวใจของคุณกำลังเปิดรับคลื่นพลังของเขาที่กำลังเดินทางกลับมา คุณอาจจะยังไม่เห็นด้วยตา แต่พลังงานนั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างจริงแท้ เพราะจักรวาลไม่มีคำว่าสายเกินไป มันมีเพียงคำว่าถึงเวลาแล้ว และถ้าคุณได้ยินคำนี้ในใจตอนนี้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าพลังรักของคุณกำลังถึงขีดสุด เมื่อถึงจุดนี้ขอให้คุณอย่าฝืนอย่าต้าน แค่เปิดใจยอมรับแล้วพูดในใจว่า ถ้าเขาคือคนของฉันจริงๆ ขอให้พลังนี้พาเรากลับมาพบกันด้วยความเข้าใจ จักรวาลจะรับรู้ทุกถ้อยคำของคุณ และมันจะเริ่มจัดเส้นทางชีวิตให้คุณทั้งคู่เดินเข้าหากันอย่างสง่างาม เพราะในที่สุดแล้ว รักแท้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของพลังของจิตวิญญาณ ของหัวใจสองดวงที่ยังเต้นในจังหวะเดียวกัน และคืนนี้ หัวใจของคุณทั้งคู่กำลังเต้นในจังหวะเดียวกันอีกครั้ง คืนนี้คือคืนแห่งการหวนคืน คืนที่พลังรักจะหมุนย้อนกลับมา คืนที่ความคิดถึงของคุณจะกลายเป็นแรงดึงดูดที่พาเขากลับมาในเส้นทางชีวิตคุณอีกครั้ง และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น จงจำไว้เถอะว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่มันคือพลังของหัวใจคุณเองที่จักรวาลเพียงแค่สะท้อนกลับมาให้เห็น คืนนี้ คือคืนที่พลังของความรักกำลังเบ่งบานที่สุดในรอบเดือน เป็นคืนที่พลังงานของหัวใจจะสั่นสะเทือนตรงกัน เมื่อคุณเงียบ อีกคนจะได้ยิน เมื่อคุณคิดถึง อีกคนจะรู้สึกและเมื่อคุณเรียกชื่อเขาในใจ เขาก็จะหันกลับมาหาคุณโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะพลังแห่งจักรวาลกำลังเปิดประตูของคลื่นความถี่แห่งความรัก ที่จะเชื่อมดวงจิตสองดวงให้กลับมาหากันอีกครั้ง ในค่ำคืนนี้คุณอาจรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ เหมือนมีบางอย่างกำลังเรียกหา เหมือนพลังงานบางอย่างหมุนวนอยู่รอบตัว นั่นไม่ใช่ความบังเอิญเลย เพราะจักรวาลกำลังทำงานแทนคุณ มันกำลังส่งสัญญาณแห่งการสื่อสารทางใจไปยังคนที่คุณรัก คนที่คุณเฝ้าคิดถึง คนที่ยังอยู่ในมุมหนึ่งของโลกแต่จิตของเขา เชื่อมถึงคุณแล้วในตอนนี้ พลังงานแห่งความคิดถึงนั้นไม่เคยสูญหาย มันเหมือนคลื่นเสียงที่เดินทางไปตามสายลม เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ที่แผ่วเบาแต่ทรงพลัง แม้คุณจะไม่ได้เอ่ยคำใดออกมา จิตของคุณกำลังสื่อสารอยู่ตลอดเวลา ทุกความรู้สึกที่ส่งออกไปจากหัวใจของคุณ มันจะเดินทางไปหาคนที่อยู่ในความทรงจำ ไปแตะที่ขอบจิตของเขาอย่างแผ่วเบา และเมื่อจิตของเขารับรู้ได้ เขาจะคิดถึงคุณ โดยไม่รู้ว่าทำไม คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกเหมือนอยากมองท้องฟ้า เหมือนอยากพูดอะไรกับใครสักคนโดยไม่มีเหตุผล อย่าตกใจเลยนะ เพราะในอีกมุมหนึ่งของโลก คนคนนั้น ก็อาจกำลังมองท้องฟ้าเดียวกัน และกำลังคิดถึงคุณในเวลาเดียวกัน ความคิดถึงที่หมุนเวียนผ่านพลังจักรวาลนี้กำลังทำให้สองหัวใจกลับมาใกล้กันอีกครั้ง ความรักที่แท้จริงไม่ต้องอยู่ใกล้ แต่อยู่ในความรู้สึกที่ตรงกัน เมื่อคลื่นพลังของคุณและเขาอยู่ในจังหวะเดียวกัน แม้จะห่างกันพันไมล์วิญญาณของคุณทั้งคู่ก็จะได้ยินเสียงของกันและกัน คุณจะรู้สึกถึงการกลับมาของบางสิ่งที่คุ้นเคย เหมือนลมหายใจที่เคยสูญหายไปได้กลับคืนมาอีกครั้ง คืนนี้ให้คุณหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วนึกถึงใบหน้าของคนที่คุณรัก ไม่ต้องพยายามอะไร แค่รู้สึกให้ลึก แล้วพูดในใจว่า ฉันคิดถึงคุณ เพียงเท่านั้น พลังงานของคำพูดนี้จะเดินทางผ่านกาลเวลาผ่าน